ฮัลโหล เยียวยาจัง กลับมาช่วยเยียวยากันอีกแล้วนะครับ วันนี้ใครตื่นมาแล้วแบบ ฉันจะไปลุยงาน ฉันจะสู้ แต่พอเดินเข้าออฟฟิศเท่านั้นแหละ ไฟที่เคยมีกลายเป็นไฟไหม้หัวในทันที เออ มันก็เป็นเรื่องที่คนทำงานหลายคนเจอเลยล่ะ burnout จ้า ไม่ใช่หมูกระทะ burnout จริง ๆ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ จากข้อมูลหลาย ๆ ชิ้นที่ผู้ฟังส่งเข้ามาทั้งบทความวิจัยเรื่องความเครียดในที่ทำงานยุคใหม่ ไปจนถึงบันทึกส่วนตัวที่แชร์ประสบการณ์ตรงเลยนะ
น่าสนใจมากค่ะ การที่เรามีข้อมูลหลากหลายมุมมองแบบเนี้ยอืม จะช่วยให้เราเข้าใจภาวะหมดไฟหรือ burnout ได้ลึกซึ้งขึ้นเยอะเลย อย่างแรกที่ต้องย้ำเหมือนที่เอกสารชิ้นหนึ่งระบุไว้ชัดเจนคือ burnout มันไม่ใช่แค่เหนื่อยเพลียธรรมดานะคะ แต่มันคือภาวะหมดไฟทางอารมณ์หรือ emotional exhaustion ที่มันกัดกินข้างในเลยค่ะ
ใช่ใช่ครับ ในบันทึกส่วนตัวอันหนึ่งเขียนบรรยายความรู้สึกได้เห็นภาพมากว่า เหมือนแบตหมด แต่หาที่ชาร์จไม่เจอ แล้วอาการหลักๆ ที่งานวิจัยต่างๆ สรุปมาตรงกันมันมีอะไรบ้างนะ ที่แบบชัดๆเลย
หลักๆ มี สาม แกนค่ะ หนึ่ง คือความเหนื่อยล้าทางอารมณ์อย่างรุนแรง รู้สึกเหมือนพลังงานถูกสูบไปจนหมดเกลี้ยงเลยค่ะ สอง คือความรู้สึกเหินห่าง หรือมองทุกอย่างในแง่ลบหรือ cynicism อะค่ะ โดยเฉพาะกับงาน จากที่เคยอินอินนะคะ กลายเป็นเฉยชา ไม่อยากยุ่งเกี่ยวไม่อยากรับรู้ และ สาม คือความรู้สึกว่าตัวเองไร้ประสิทธิภาพ หรือไม่ประสบความสำเร็จทำอะไรก็รู้สึกไม่ดีพอ ไม่เห็นคุณค่าในสิ่งที่ทำเลยค่ะ
โห แค่ฟังก็เหนื่อยแทนแล้วนะเนี่ย แล้วไอ้ความรู้สึกพวกเนี้ยมันส่งผลกระทบแค่ไหนครับ กับชีวิตการทำงานหรือสุขภาพโดยรวมบ้าง มีเคสตัวอย่างในข้อมูลที่เราดูไหม
มีค่ะ ผลกระทบมันไปทั้งร่างกายและจิตใจเลย อย่างที่หลายแหล่งข้อมูลชี้ตรงกัน ทางกายก็เช่นเอ่อปวดหัวปวดหลังเรื้อรัง นอนไม่หลับภูมิคุ้มกันตก ป่วยง่าย ส่วนทางใจนี่ก็หนักเลยค่ะ เครียดจัด วิตกกังวล หงุดหงิดง่ายมากๆ ซึ่งทั้งหมดนี้มันวนกลับไปทำให้ประสิทธิภาพการทำงานตกลงอย่างเห็นได้ชัดเลย บางข้อมูลถึงกับระบุว่า อัตราการลาป่วยของพนักงานที่มีภาวะหมดไฟ สูงกว่ากลุ่มอื่นอย่างมีนัยสำคัญเลยทีเดียวค่ะ
งั้นเรามาลงสำรวจสัญญาณเตือนกันหน่อยดีกว่าไหมครับ เผื่อใครฟังอยู่จะได้เช็คตัวเองไปพร้อมกัน จากข้อมูลที่เรามีสรุปเป็นข้อๆได้ประมาณนี้เลย หนึ่ง. ตื่นมาก็เพลียแล้วทั้งที่แบบนอนพอสมควรนะ
อืม ใช่ใช่
สอง. รู้สึกเบื่อหน่าย ไม่อยากลุกไปทำงานเอาซะเลย
ค่ะ
สาม. หงุดหงิดง่ายกับเรื่องเล็กน้อยผิดปกติ สี่. เริ่มมีอาการทางกาย ปวดหัวปวดหลังนอนไม่หลับถี่ขึ้น
ค่ะ อันนี้ชัดเลย
ห้า. แม้แต่วันหยุดก็ยังรู้สึกว่าไม่ได้พักผ่อนเต็มที่ เหมือนสมองยังคิดเรื่องงานอยู่ตลอด ถ้าใครติ๊กถูกหลายข้อ อาจจะต้องยอมรับแล้วว่า นี่ไม่ใช่แค่เหนื่อยธรรมดาแล้วล่ะครับ
การตระหนักรู้เป็นก้าวแรกที่สำคัญมากค่ะ ทีนี้คำถามคือทำไมภาวะนี้มันดูฮิตจังในยุคเรา ข้อมูลหลายชิ้นชี้ไปที่ปัจจัยร่วมสมัยหลายอย่างเลย ทั้งความกดดันเรื่องประสิทธิภาพ deadline ที่บีบคั้น วัฒนธรรมการทำงานที่คาดหวังให้เราเอ่อแบบออนไลน์ตลอดเวลา รวมถึงความคาดหวังสูงลิ่วที่เราตั้งให้ตัวเองด้วยนะคะ
ตั๋วเที่ยวเดียวไปดาวอังคาร <laughs> ล้อเล่นนะครับ แต่สภาพแวดล้อมและความสัมพันธ์ในที่ทำงานก็มีส่วนจริงๆแหละเนอะ
มีส่วนอย่างมากเลยค่ะ วัฒนธรรมองค์กรที่ไม่สนับสนุน หรือความสัมพันธ์ที่เป็นพิษในที่ทำงานเนี่ย เป็นตัวเร่งความเครียดชั้นดีเลย นอกจากนี้ปัจจัยเชิงโครงสร้างอย่างภาระงานที่ไม่สมดุล หรือการขาดความรู้สึกว่าตนเองควบคุมสถานการณ์ได้ ก็เป็นสาเหตุสำคัญที่งานวิจัยหลายชิ้นพูดถึงค่ะ
แล้วพอรู้ตัวรู้สาเหตุแล้ว จะเยียวยาตัวเองยังไงดีครับ ในข้อมูลมีคำแนะนำที่น่าสนใจเยอะเลย เริ่มจากวิธีง่าย ๆ ก่อน
ใช่ค่ะ อย่างแรกที่ทุกแหล่งเน้นคือการพักผ่อนที่แท้จริง ไม่ใช่แค่ไถมือถือเปลี่ยนที่นะคะ แต่คือการพักที่สมองได้ตัดขาดจากงานจริง ๆ อาจจะต้องถึงขั้นปิดการแจ้งเตือน หรือหาเวลาทำกิจกรรมที่ไม่ต้องใช้ทักษะเดียวกับที่ทำงานเลย เพื่อให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า cognitive detachment ค่ะ
เออ อันนี้น่าสนใจ การพักผ่อนแบบตัดขาดจริง ๆ แล้วเรื่องการสื่อสารล่ะครับ ดูเหมือนจะเป็นอีกธีมหลักที่หลายแหล่งพูดถึง
ถูกต้องค่ะ การสื่อสารอย่างเปิดอก ทั้งกับหัวหน้าเรื่องภาระงาน หรือกับเพื่อนร่วมงานที่ไว้ใจได้เรื่องความรู้สึกของเรา มันช่วยได้มากจริง ๆ การไม่แบกปัญหาไว้คนเดียวสำคัญมาก แต่ก็ต้องประเมินด้วยนะคะว่าองค์กรเราเปิดรับแค่ไหน บางทีการสื่อสารก็ต้องใช้ชั้นเชิงนิดนึงค่ะ
จริงด้วยเนาะ ต้องดูสถานการณ์ด้วย แล้วก็มีเรื่องการหากิจกรรมผ่อนคลายเล็ก ๆ น้อย ๆ ใช่ไหม อย่างที่หลายคนแชร์มาในบันทึก
ใช่เลยค่ะ หาเวลาให้ตัวเองได้ทำสิ่งที่ชอบจริง ๆ จัง ๆ แม้จะเล็กน้อยก็ตาม เช่นฟังเพลง ทำอาหาร ปลูกต้นไม้ อ่านการ์ตูน อะไรก็ได้ที่ทำให้ใจฟูขึ้นมาบ้าง เป็นการเติมพลังใจระหว่างทางค่ะ
แล้วถ้าลองหลายอย่างแล้ว ยังรู้สึกว่าไม่ไหว งานนี้มันบั่นทอนเกินไปจริงๆเหรอครับ
นั่นอาจเป็นสัญญาณให้เราต้องกลับมาทบทวนเป้าหมายและคุณค่าของตัวเองจริง ๆ จัง ๆ ค่ะ ถามตัวเองว่า งานนี้ตอบโจทย์ชีวิตเราจริง ๆ ไหม หรือเรากำลังวิ่งตามอะไรอยู่ บางทีการตัดสินใจเปลี่ยนแปลง หรือแม้แต่การถอยออกมาไม่ใช่ความพ่ายแพ้นะคะ แต่อาจเป็นการดูแลตัวเองที่ดีที่สุดในตอนนั้น การให้ความสำคัญกับสุขภาพใจเป็นเรื่องสำคัญอันดับต้น ๆ เลยค่ะ
ท้ายสุดนี้ เยียวยาจังขอให้ทุกคนจำไว้นิดเดียว งานไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิต แต่ชีวิตคือทุกอย่างที่เรามี ขอให้วันนี้คุณค่อยๆ จุดไฟใหม่ให้ตัวเอง อย่างต้องรีบลุกโชนจนมอดหมดอีก แล้วถ้าเหนื่อยเมื่อไหร่กลับมาฟังเราได้ตลอด เยียวยาใจพอดแคสต์อยู่เป็นเพื่อนเสมอครับ เจอกัน อี พี หน้า สวัสดีครับ